ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่7พฤศจิกายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีภาพออกมาแล้วกับปราสาทต,ตาควายที่เป็นของไทยเรานะครับเรียกว่าทั่วโลกนั้นจอลงดาบเพราะกรมนครับมีการดัดแปลงสภาพเรียกว่าสุดกลางป่ากันเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันตอนนี้มองยังไงก็ไม่เหมือนตัวปราสาทแบบเช่นเดิมและเราเองก็ยื่นคำขาดครับว่ามันเป็นของไทย100%ยเซยังรวมไปถึงอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนครับที่ฮุนเซนตอนนี้หงายหลังหงายท้องหงายไส้เพราะมีการขนสเบียง ข้ามแดนทะลักอย่างต่อเนื่องซึ่งไทยเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบีบไม่จนตรอกกับฝั่งของคำเหมนครับแต่ว่าทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยมาเริ่มจากอัปเดตสถานก,การณ์ล่าสุดกันก่อนตามพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราครับเรียกได้ว่าผมเองจะมาไล่เรียงตั้งแต่ ปืนที่ปราสาทตาควายครับที่มีการอัปเดตออกมากับภาพล่าสุดซึ่งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับภาพปราสาทตาควายของไทยเรานั้นกลายเป็นว่าตาข่ายเนี่ยกางบดบังทัศนียภาพเต็มไปหมดเลยเต็มป่าไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าใบเอ่ยตาข่ายเอ่ยหรือแม้แต่ใช้ตัวปราสาทเนี่ยเป็นฐานที่มั่นทางทหารด้วยซึ่งงานนี้ที่เราได้เห็นภาพบอ,อกมาครับก็เป็นเพราะว่าคุณหญิงหุนชีนานโดยเป็นน้องสาวของฮุนเซนเองครับได้ไปเยี่ยมให้กํลาลังใจทหารและก็ประกอบพิธีสักการะบูชา ณปนะราสาทตาควายที่เป็นของไทยเรานะแล้วดานเมรครับก็มีการลงคลิปทําบังเกอร์ใหม่แต่ว่าไทยเราก็ยืนยันออกมาแล้วครับว่าปราสาทตาควายนั้นมันเป็นของไทยเราซึ่งตอนนี้ทางกองทัพเนี่ยก็เตรียมพร้อมและก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะยึดคืนด้วยวิธีใดซึ่งเราจะบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นความลับของยุทธวิธีทางทหารแล้วไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราจะทํายังไงกับการเอาปราสาทตาควายกลับคืนมาตอนนี้ถามว่าได้เห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย มันเป็นโอกาสยากไหมที่เราจะได้กลับคืนโอ้โหเป็นโอกาสยากมากนะครับซึ่งเขมรก็กําลังพยายามบูรณะหลายต่อหลายอย่างโดยเฉพาะบันไดาทางขึ้นจากฝั่งกระเขมรน,นะครับที่ขึ้นมาตัวปราสาทตาควายก็เรียกว่าทาบันไดดิบดีเลยนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเรายังเป็นเส้นทางธรรมชาติอยู่เราก็เข้าไปได้ยากหน่อย แต่ว่าฝั่งเขมรครับทำบันไดเดินมาแบบสบายครับมีราวเหล็กมีราวกัน้นนี่แหละครับก็เป็นเหตุหผลหนึ่งที่เขาสามารถเติมกําลังได้เร็วพอเวลามีเหตุปะทะก,กันมีเหตุตึงเครียดก,กันเนี่ยขเขมรก็จะมีเส้นทางส่งกําลังบำรุงเนี่ยสะดวกกว่าเรามากแล้วจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็เห็นแล้วเจ็บใจแทนทั้งตัวปราสาทเอ่ยที่มีกระสอบทรายกระสอบบังเกอร์เนี่ยปิดทุกรูนะครับรวมถึงตาข่ายเชื่อว่าจะเอามาใช้ไว้ป้องกันดูด ก็เหมนก็มีการคลุมไว้เนี่ยรอบตัวประสาทเลยซึ่งมันก็เป็นการจี้ชัดนะครับว่า ฟังของขมรฝัฟังของฮุนเซนเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่าเราจะเข้ามายึดตัวปราสาทได้เพราะมันเป็นจุดเดียวที่ขมรยังได้เปรียบไทยเราอยู่ในตอนนี้กับเรื่องของภาษาตาควายแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่นํามาต่อรองกับไทยเราด้วยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาจะนําเอาภาษาตาควายเนี่ยมาต่อรองเหมือนเดิมก็เป็น,นผลที่ว่ากลางตาข่ายป้องกันโดนเนี่ยรอบตัวปราสาทเพราะกลัวจะเสียไปไทยเราเองก็อยากจะเอาคืนเต็มทีนะครับแต่เราตอนนี้เนี่ย ยังใช้กําลังไม่ได้เลยซึ่งก็เป็นรายงานล่าสุดเหมือนกันนะครับจากกลาโหมฝั่งไทยเราที่ออกมายืนยันหนักแน่นว่าในส่วนของภาษาตาควายนั้นเนี่ยมันอยู่ในเขตแดนไทยเราชัดเจนพร้อมกับระบุว่าการแก้ปัญหาครับจะใช้หลักสันติวิธีผ่าน,นกลไก jbc rbc เป็น เป็นระดับแรกก่อนเว้นแต่เกิดอุบัติเหตุจนต้องใช้กำลังซึ่งจะเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะใช้กับขมิญในห่วงเวลานี้และที่สําคัญครับเรามีการยื่นคําขาดให้กับขมิญไปว่าต้องถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ก่อนเนื่องจากกัมพูชานั้นยังเล่นลูกตุกติกไม่เลิกนะครับพร้อมกับเน้นย้ำให้เก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันโดยฝ่ายในเราเนี่ยก็จะเรียกดาเนินการเก็บกู้ในแผ่นดินใดของเรากดน,นะครับผ้าพื้นที่นําร่อง และก็ยังมีการอัปเดตความคืบหน้าในการสร้างรั้วด้วยนะครับว่าฝ่ายเรามีความจําเป็นต้องเริ่มสร้างรั้วแนวชายแดนในรูปกึ่งถาวรในพื้นที่แนวเขตเส้นตรงตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับ798กิโลเมตรซึ่งรั้วครับก็จะเป็นแบบทึบด้านล่างแล้วก็โปร่งด้านบนพร้อมกับติดตั้งลวดหนามและที่สําคัญไปกว่านั้นครับการที่เราไม่ใช้ความรุนแรงแบบนี้เป็นสิ่งที่นานาชาตินั้นให้การชี้จมมไทยเรามากๆว่าเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องนะครับการใช้กําลังเนี่ยจะ เกิดขึ้นในกรณีที่จําเป็นจริงๆเท่านั้นนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาจากกระทรวงกลาโหมของไทยเรานะครับว่าตอนนี้เรายังไม่ยอมรับว่าขเขมรยึดปราสาทต,ตาควายเอาไว้ได้แต่ตอนนี้เนี่ยในทางแบบปฏิบัติจริงๆขเขมรก็ยังครอบครองตัวปราสาทไว้อยู่นะครับเราเข้าไปไม่ได้เข้าไปชมไม่ได้เข้าไปรัตะเวนไม่ได้ถ้าเกิดพูดแบบไม่เป็นทางการเนี่ย ก็เป็นขเมนที่ดได้อยู่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ยอมก็ตามแต่ขเมนก็มีการดิ้ดซึ่งวิธีเดียวหลักๆนะครับที่ผมเชื่อว่าขเมนจะยอมก็ต้องใช้กําลังแต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แข่งกล้าวไปหน่อยแต่มันก็เป็นวิธีดีที่สุดของการเจอกับขเมียนนะครับถ้าเกิดเราไปเจราจาเนี่ยเชื่อว่า10ป,ปีเป็นอย่างต่ำครับผมยังย้ําคําเดิมนะว่า10ป,ปีเราถึงจะเจราจากับขเมนเรื่องแนวเขตแดนเนี่ยคืบหน้าเพอเนี่ยอาจจะไม่คืบหน้าเลยก็ได้นะครับอาจจะมีการประทะกันต่อในอีก10ป,ปี อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่าหลังจากนี้ภาษาตะควายนั้นเราจะมีวิธีกําหนดการแก้ไขอย่างไรกันบ้างเขมีนจะมีการยอมไหมก็ต้องรออัปเดตกันส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เขมรนอยากได้เหลือเกินกับเฉลยศึกทั้งหมด18คนล่าสุดครับมีกระแสะข่าวมาว่ากองทัพบ,บกนั้นได้ประสานงานไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนตราดให้เตรียมความพร้อมปล่อยตัวเฉลยศึกจำนวน18รายนะครับจุดผ่านแดนถาวนบ้านปากกาศอำเภอผงน้ำร้อนจังหวัดจันทบ,บุรี ในวันที่12พฤศจิกายนนี้ซึ่งเรื่องราวนี้ครับโฆษกร,รบบกเองก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าการสองขึนน้น18เจริญศึกนั้นยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการพิจารณาครับและก็เตรียมการโดยเวลาที่อาจเป็นไปได้ก็คือต้องหลังจากมีการถอนอาวุธหนัก ในเฟสที่1จบแล้วแล้วกัมบูชานั้นต้องไม่ขัดขวางการกูก้ทุนระเบิดในพื้นที่ที่ราดำเนินการอยู่ในตอนนี้และก็มีรายงานว่าคณะผู้สังเกตการอาเซียนได้มีการประเมินการของอาวุธหนักของฝ่ายกัมบูชาซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่10พฤศจิกายนหลังจากคำเหมรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฝ่ายไทยเราก็จะมีขั้นตอนดาเนินการถอนอาวุธหนัก ออกเหมือนกันนะครับและก็คาดว่าจะมีการส่งตัวเฉลยศึกในวันที่12หรือว่า13พฤศจิกายานนี้โดยจะส่งตัวในชายแดนจันทบุรีตราเนื่องจากตามกฎของการส่งเฉลยศึกนั้นจะต้องไม่ส่งในพื้นที่การสู้รบเดิมแล้วที่สําคัญครับโฆษกอนาบกก็ได้ออกมาบอกว่าการที่เราคุมตัวเฉลยศึกเอาไว้เป็นระยะเวลานานนั้นเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องของรนุสัญญาหรือว่าข้อกฎหมายระหว่างประเทศด้วยแต่ยังมีกครั้งหนึ่งครับกัมพูชาขเขมรเนี่ยก็ต้องยอมรับก่อนว่าจะทำตามเงื่อนไขสีข้อ ที่เราเสนอไปทั้งเรื่องถอนอาวุธหนักเก็บกู้ทุนปราบสแกมเมอร์แล้วก็จัดระเบียบบนที่ชายแดนบ้านหนองจันรบ้านหนองยาแก้วแล้วก็ยืนยันออกมานะครับว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นรูปธรรมภายในวันที่10พฤศจิกายนนี้แล้วจากรายงานเพิ่มเติมครับสิ่งที่ขมิซีเรียสมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของการปิดด่านชายแดนซึ่งเรื่องนี้ครับไทยเราก็ยังยืนยันว่าไทยจะไม่มีการเปิดด่านแน่นอนขมิก็อดอยากอดตายอย่างต่อเนื่อง โดยก็ตรงกับทางฝั่งของพลโทมารีโโซเจตาครับเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเองเออกมาถแถลงการนะครับว่าตอนนี้เนี่ย ขมรก็จะเริ่มดำเนินการถอนอาวุธหนักตามแนวชแดนในเฟสที่2แล้วในวันที่8พฤศจิกายนภายใต้ใตการตรวจสอบของคณะผู้สังเกตการอาเซียนเอเทหลังจากที่มีการถอนอาวุธหนักรอบที่1ไปเนี่ยเมื่อวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมาเราก็ยังย่นคำขาดคำเดิมนะครับถ้าเกิดว่า12พฤศจิกายนนี้เขาเมรนถอนอาวุธหนักและก็ยังถอนไม่หมดเนี่ยคือจะดวดหลายลำกล้องและก็ปืนยิงระยะไกลถ้าไม่หมดเราก็ไม่ปล่อยเฉลยศึกโดยเด็ดขาดแล้วยังมีการพูดง่ายๆด้วยนะครับว่า หากว่าขเขามรดําเนินการตามข้อ1ข้อ2แบบไปดูประธรรมแล้วก็จะมีการปล่อย,ยเฉลยศึกให้ดันทีงานนี้ขมรก็ต้องยอมนะครับถ้าเกิดไม่ยอมมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ย <c oughs> คุณไม่คิดถึงทาหารชั้นผู้น้อยเลยนะที่ถูกจับมาทั้งที่คุณอยากได้สินทิภาพเนี่ยคุณก็ต้องทําแบบที่เราเสนอไปก่อนซึ่งขมรก็ไม่ได้มีการเสนออะไรมานะครับพร้อมที่จะทําตามทุกอย่าง แต่เราจะไปไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิมนะครับปากว่าตาขยิบสําหรับคมเมนเองคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวเชื่อใจอะไรไม่ได้เลยแต่ที่แน่ๆครับสิ่งที่เราเชื่อใจได้ก็คือล่าสุดนั้น ไทยของเรามีการล้มเสาสัญญาณตั้งห่างชายแดนไม่แค่25เมตรเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นจุดของแก๊งคอเซนเตอร์ที่ใช้โทรหลอกคนไทยของเรากว่า37,000ครั้งก็เป็นการล้มเสาสัญญาณโทรศัพท์แห่งหนึ่งในบริเที่ตะบลป่าไรออเภอรัญญเทศจังหวัดสก้ว ห่างจากในชายแดนเนี่ย25เมตรคือใกล้มากนะครับ25เมตรซึ่งจากการตรวจสอบครับพบว่าเสานี้เนี่ยถูกส่งสัญญาณออกไปถึงประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ถูกกลุ่มมิสาชีพนั้นหลอกคนไทยมากกว่า37,000ครั้งคือเราก็จัดการแบบเสร็จสับนะครับปิดช่องทางการนาเงินของหุณเซ็นได้อีกช่องทางหนึ่งจนทาให้ยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับก็คือล่าสุดนั้น หารพรานของเราครับมีการสกัดจับสินค้า3กระสอบซึ่งก็เป็นไส้กรอกเอ่ยลูกชิ้นเอ่ยน้ำหนักรวมกันเนี่ยห้กิโลกรัมโดยเป็นการเตรียมลักลอบข้ามแดนจังหวัดสรากแก้วนะครับซึ่งก็คาดว่าจะส่งป้อนตลาดฝั่งกัมพูชาเองแต่ว่าถูกเราเนี่ยดักจับเอาไว้ก่อนซึ่งก็เป็นบริเวณพื้นที่ไร่อ้อยบ้านหนองปลือนครับอำเภอระย้าประเทศจังหวัดสรากแก้วโดยเราเนี่ยตรวจพบ กระสอบบรรจุไส้กรอกและก็ลูกชิ้นจำนวน3กระสอบครับซุกซ่อนไว้ห่างจากแนวชายแดนประมาณ190เมตรซึ่งก็คาดว่าเตรียมลักลอบนำออกนอกราชอาณาจักรไทยของเราไปยังฝั่งของเข,งขงมรเองแล้วการลักลอบนําอาหารแปรรูปออกนอกประเทศจำนวนมากเช่นนี้นะครับก็อาจจะมีความต้องการสูงกับตลาดของเข,งขงมรหรือว่าอาจจะเกิดภาวะขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคในบริเวณแน,ใน,ใน,ในวชายแดนฝั่งกัมพูชาก็เรียกว่าอดอยากปากแห้งกันอยู่ตอนนี้นะครับรีบได้จะขนสเสบียงข้ามแดนทันที แต่ก็ดีที่เราสามารถยึดคืนเอาไว้ได้อย่างที่บอกเลยครับเหตุผลหลักๆของฮุนเซนและก็เขมรนั้นก็คืออยากเปิดด่านอยากข้ามมาทํางานที่ไทยเราอยากที่จะขายสินค้าให้ไทยเราแล้วก็นําเข้าสินค้าจากไทยเราถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยก็ต้องอดอยากกันต่อไปซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวมารอดูกันนะครับพอเราส่งเฉลยศึกเสร็จปับ๊บเขมรจะมีท่าทียังไงกันบ้างถ้าเกิดมีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรเนี่ยเราก็พร้อมที่จะตอบโต้ทันทีเหมือนกัน ยังไงรับเดตติดตามกันได้นะครับอะไรในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพียงกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับเคัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบาย